เล็กพริกขี้หนู คงใช้คำนี้ได้กับนางเอกสาวเต้ยจรินทร์พร เพราะถึงแม้เธอจะถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มสาวตัวเล็ก แต่หากพูดถึงเรื่องความสวยและความสามารถ ต้องบอกเลยว่า ไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอน ล่าสุดเต้ยจรินทร์พร ก็ทำอินสตาแกรมลุกเป็นไฟขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อเจ้าตัวได้โพสต์ภาพตัวเองขณะเดินชิวๆข้ามถนน โดยใส่หน้ากากอนามัย เผยให้เห็นเพียงดวงตา แต่แสงออร่าของความสวยกลับพุ่งกระจาย และยิ่งมองใกล้ๆก็ต้องร้องว้าวกันเป็นแถว เมื่อเห็นเสื้อที่สาวเต้ยใส่แอบเซ็กซี่สุดๆ เพราะเธอมาในเสื้อบอดี้สูทสีส้มจี๊ด แหวกให้เห็นเนินอก และเพิ่มกิมมิคความแซ่บกับดีเทลดอกไม้ ด้วยการโชว์หน้าท้องเนียนขาวเบาๆ งานนี้แฟนๆต่างเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมบอกด้วยว่า เต้ยจรินทร์พรลุคนี้ทั้งน่ารักทั้งแซ่บในเวลาเดียวกันเลยจ้า